สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Paper and Play Board Game ทำเองได้สำหรับ episode นี้ผมจะนำเสนอเกมที่มีชื่อว่า Bad Day Wilderness เกมนี้จะออกแบบโดย King Ramp Game นะครับ เกมนี้จะเป็นเกมเอ่อเอาตัวรอดในป่านะครับ ซึ่งเราสามารถเล่นได้ทั้ง Battle Mode นะครับสองคนหรือจะเล่นแบบ Solo Mode ก็ได้ ในเกมเราจะพบเจอพวกสิงสาราสัตว์มากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสือ ในมาเลเซียหรือว่าปิรันย่านะครับในป่าอเมซอน พวกฉลามหัวค้อนในทะเลแปซิฟิก หรือหมีกริซลี่นะครับ แต่ออกที่ทางตอนเหนือของอเมริกานะครับ และพวกสิงสาราสัตว์มากมาย ไม่ว่าจะเป็นพวก แมลงต่างๆนะครับ พวกสัตว์เลื้อยคลานอะไรก็มีในเกมนี้นะครับ เกมนี้เราก็ จะใช้เพียงการ์ดนะครับ จะใช้เพียงแค่การ์ดเท่านั้นในการเล่นนะนะครับ ส่วนการ์ดประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกก็คือ อาจจะมีนี่นะครับ เป็น setup ตัวละครขึ้นมาก่อนนะครับ อันนี้ผมเซตแบบสองคนนะนะครับ มีสองคน ตัวการ์ดก็จะมีพวกเนี่ยนะครับ พวกสัตว์ต่างๆ ก็ เดี๋ยวยกตัวอย่างอ่าอย่างนี้เสือนะครับ นี่นี่เสือจะมี พวกเสือมีพวกแมลงนะครับ พวกแมลงสัตว์เลื้อยคลานก็มีนะครับ ก็ จะมีอะไรอีก อ่า นี่มี item นะครับ มีพวก item ต่างๆ มียาเพิ่มพลัง นี่นะครับ แล้วก็มีเครื่องราง นี่นะครับ เครื่องรางนะครับ โอเค เกมนี้เดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีเล่นแบบสองคนก่อนเนาะครับ ง่ายๆ ไม่มีอะไรมากเลยนะครับ อันดับแรกก็ สับไพ่ก่อนเลย นะครับ แต่ก่อนอื่นจะที่ผมจะสับไพ่เดี๋ยวผมมาให้ดูก่อนว่าการ์ดมันมีอะไรบ้าง ตัวการ์ดเนี่ยนะครับ ตรงนี้จะเป็นรูปสัตว์ที่เราจะต้องเจอใช่ไหมครับ ส่วนมุมซ้ายเนี่ยจะเป็น อ่าเขาเรียกว่าอะไร จุดที่เราจะโดนสัตว์ตัวเนี้ยโจมตี อ่า อย่างเงี้ยก็คือโดนแขนซ้ายนะครับ ถ้าอย่างอันนี้คือโดน ขาซ้าย อ่า นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นพวกแมลง นี่ พวกแมลง พวกแมลงก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ เป็นติดพิษ เขาบอกว่าถ้าเกิดโดนงูฉกแล้วเราจะมีเวลาอยู่ประมาณ ห้า turn นะครับ มีเลขห้าเห็นไหม โดนห้า turn ถ้าเกิดจบห้า turn แล้วเรายังแก้พิษไม่ได้ คือเราตายนะครับ แก้พิษยังไง แก้พิษโดยใช้นี่นะครับ สัญลักษณ์เป็นรูป นี่ เป็นรูปกากบาทต้านพิษ แล้วก็มีรูปขวด ขวดก็จะมีหลายแบบนะครับ ก็จะมีแบบขวด ขวดยา บีเกอร์แบบนี้ หรือว่าขวดที่เป็นแบบ ใส่เลือดแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เราก็ต้องดูให้ถูกเนาะ เนี่ย ถ้าอย่างเงี้ยตรงกันเห็นไหม เนี่ย นะครับ เนี่ยตรงกัน อ่า แล้วก็มีพวกอาวุธปืน แล้วก็มีเหยื่อล่อ อ่า นะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวผมจะเซตให้ดูวิธีเล่นสองคนก่อนเนาะ นะครับ ก็ทำการสับทั้งหมดนะครับ ไพ่จะมีเยอะมาก เนี่ย หนามาก โห เล่นกันนานพอสมควร แต่ว่าจริงๆแล้วมันจะไป วัดกันตอนที่โดนพิษอ่ะ มันจะแก้ไม่ทันนะครับ อ่า เราก็สับไพ่นะครับ เล่นแบบสองคนนะ โอ้ย นี่ด้วย นะครับ ผมก็สับไพ่ เมื่อสับไพ่เสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการแจกให้ผู้เล่นคนละสามใบ หนึ่ง สอง สาม กับหัว หนึ่ง สอง สาม อ่า แล้วก็วางกองไว้ตรงกลาง อย่างนี้ ปึ๊บ อ่า นะครับ และแต่ละผู้เล่นก็เปิดไพ่ของตัวเอง สมมติว่าผมเล่นนี่ผู้เล่นที่หนึ่งเนาะ อ่า อันนี้ ทำอะไรไม่ได้ครับ โชว์สวยๆ ดีเลย เอาใหม่นะ โอเคครับ อ่า หยิบมาปุ๊บ ไอ้ฝั่งนี้ก็เปิดของตัวเองเหมือนกันนะครับ แล้วเราถือสามใบใช่ไหม เราก็เลือกโจมตีของผู้เล่นคนนี้ได้หนึ่งใบนะครับ สมมติว่าผมโจมตีขา อ่า โดยใช้ อ่า มีกริซลี่ ผู้เล่นที่สอง อ่า คนที่สองก็โดนโจมตีขาไปปุ๊บ โดนอ่า บาดเจ็บเรียบร้อยนะครับ นี่หมีวางไปเลยที่ขาข้างซ้าย อ่า ทีนี้ก็หมดเทิร์นครับ อ่า ต่อไป ตาผู้เล่นที่สองเขาก็เปิดมา เขาก็ เฮ้ย ใช้อะไรดี อ่ะ ใช้ปลาปิรันย่า อ่ะ เขาก็วางเข้าไป ปุ๊บ นี่ไปคนละทีนะครับ เมื่อไหร่ที่นะครับ ไพ่ในมือคุณลดเหลือนะครับ ต่ำกว่าสามนะครับ คุณสามารถจั่วใบใหม่ได้ ซึ่งการจั่วใบใหม่เนี่ยนะครับ ก็ จั่วได้ตลอดเวลานะครับ จะรอให้หมดก่อนก็ได้ค่อยจั่วอะไรก็ได้นะครับ อ่ะ ก็จั่วไป อันนี้ก็จั่วไปนะครับ แล้วก็โจมตีกันไปเรื่อย อ่ะ อย่างนี้ซ้ำใช่ไหม ซ้ำอย่างนี้โจมตีไม่ได้ เราก็เลือกทิ้งไพ่ได้นะครับ เลือกทิ้งไพ่ได้ ปุ๊บ อ่า ทิ้งไพ่ไป แล้วเราก็จะ อ่า เลือกโจมตีต่อก็ได้นะครับ แต่ว่าจริงๆทำได้ครั้งเดียวนะ ถ้าเกิดผมเลือกทิ้งไพ่ก็คือทิ้งไพ่เลยนะครับ หมดเทิร์น อ่า สมมติว่านี้ใช่ไหม เขาก็โจมตีขาข้างซ้าย ข้าง ข้างขวาผมต่อ ปุ๊บ อ่า อ่า อย่างนี้จั่ว จั่วใบหนึ่ง ปุ๊บ นี่ เอ้ย ปุ๊บ โทษที เมื่อกี้ทิ้งไปใบหนึ่งใช่ไหม อันไหนวะเนี่ย อ่า ทิ้งนี้ไปเมื่อกี้ เอ้ย เดี๋ยว ทิ้งไกลๆ อ่า ไอ้คนนี้จั่วมา ฟึบ นะครับ อ่า ก็เล่นกันไปอย่างนี้เรื่อยๆ นะครับ เล่นกันไปจน โดนโจมตีครบ นี่ ห้าจุด แขนซ้าย แขนขวา ขาซ้าย ขาขวา แล้วก็ลำตัว หัวเนี่ยทำอะไรไม่ได้นะ นะครับ ถ้าเกิดเล่นกันอย่างเงี้ย มันเหมือนจะไม่มีอะไรใช่ไหม แต่ถ้าเกิดเล่นไปสักพักหนึ่งนะครับ มันจะจั่วได้พวกอาวุธ เดี๋ยวผม sample ให้ดู อ่า อันนี้ยารักษา นะครับ สมมติว่าจั่วได้ยารักษาเงี้ย อืม เราสามารถเก็บยารักษาได้หนึ่งอันนะนะครับ เก็บไว้ที่ตัวได้หนึ่งอัน แล้วเราก็สามารถเก็บอาวุธเพิ่มได้อีกคนละอันนะครับ อ่า ผมเก็บยารักษาไปละ อ่า ก็ถ้าเกิดเจอ อ่า ถ้าเกิดมาอย่างเงี้ย ผมเก็บได้แค่อันเดียวนะ อันเก่าถ้าเกิดไม่ได้ใช้เราก็ต้องทิ้งนะครับ ตัวยารักษากล่องพยาบาลเนี่ยมันจะมีตัวเลขบอกว่า health นะครับ health หนึ่ง การบาดเจ็บ อ่า แล้วก็ใช้กับขาข้างหนึ่งของเราได้ แต่ถ้าเกิดเป็นกล่องใหญ่หน่อยก็จะ heal ได้สอง นะครับ สองจุด สอง สองอาการบาดเจ็บ ทีเนี้ยมันจะมีถ้าอย่างเงี้ยโดนพิษ นี่โดนพิษหก turn สมมติว่าโดนพิษเรียบร้อยแล้วก็วางไว้เลยบนหัวเลยปับ อ่ะ วางไว้บนหัวปุ๊บ แล้วหก turn ก็รับกันไปผัดกัน อ่า ผัดกันคนนี้หนึ่งคนที่สองก็หนึ่ง turn เนาะ ผ่านไปปุ๊บปุ๊บ จนครบหก turn ถ้ายังรักษาไม่ได้ก็ตาย ถ้ามาดูสัญลักษณ์นะครับ เนี่ยสัญลักษณ์ตรงไหม ไม่ตรงนะ เพราะว่าอันนี้เป็นรูปบีเกอร์ อันนี้เป็นรูป อ่า เหมือนกับที่ห้องพยาบาลนะครับ ก็ไม่ได้ มันจะต้องเป็นสัญลักษณ์ที่มันตรงกับรูปเท่านั้นถึงจะรักษาได้นะครับ ในระหว่างการเล่น อ่า อย่างเงี้ยเห็นไหม เนี่ย เนี่ยตรงกันอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยคือรักษาได้ ก็ทัน ก็เล่นต่อนะครับ ยังไม่แพ้ มันจะมีตั้งแต่มีอันเดียวกับมีเป็นคู่เนาะนะครับ นี่ สมมติผมมีตัวรักษาพยาบาลใช่ไหม หนึ่งวางไว้ปุ๊บ ผมได้อาวุธมา ได้อาวุธมานะครับ ผมก็วางไว้ข้างๆผมปุ๊บ ได้ เราเก็บของเพิ่มพลังได้หนึ่งอัน และก็เก็บอาวุธได้หนึ่งอัน อาวุธนี่มีอะไรบ้าง เนี่ย อย่างมาเชนเต้เนี่ยเขาบอกว่า avoid any attack on land สัตว์ไหนที่มันเดินพื้นนะ มันทำอะไรผมไม่ได้ ถ้าเกิดผมมีมาเชนเต้ปุ๊บ ผมวาง ไอ้คู่แข่งผมเนี่ย มันมี อ่า หมี หมีมันเดินพื้นใช่ไหม มันทำอะไรผมไม่ได้ อ่า เขาทำอะไรผมไม่ได้ ถ้ามาปุ๊บ ตัวนี้ก็จัดการนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นมดอย่างเงี้ย ไม่ได้นะ มดมันเป็นแมลง ถือว่าเป็นแมลงไม่สามารถทำอะไรได้นะครับ เป็นปลาอย่างเงี้ย เนี่ย ปลาบาราคูด้าอย่างเงี้ย ก็ทำอะไรไม่ได้ อ่า มีอะไรอีกนะครับ อ่า เหยื่อ เหยื่อเงี้ยเขาบอกว่าป้องกันการกัดได้ เราสามารถเอาเหยื่อเนี่ยวางบนตัวเราตอนไหนก็ได้ เหยื่อเนี่ยนะครับ กับพวกไอเทมพวกนี้แยกกันนะ ไม่ได้นับรวมกันนะครับ เพราะเราได้เหยื่อมาใช่ไหม โอเค มีไอเทมสองอยู่ในกระเป๋า ได้ไอเทมนี้มา เราก็วางได้เลย ปุ๊บ ล่อไว้ ถ้าเกิดศัตรูโจมตีใช่ไหม โจมตีตรงเนี้ย เอ้ย แขนตรงกันใช่ไหมครับ โจมตีโป๊ะ มันก็ติดเหยื่อเรา มันก็ เราก็จะป้องกันตัวเองได้ ก็จะไม่เป็นอะไรไปนะครับ อืม ถ้าเจอเครื่องราง นี่เครื่องรางเราติดเครื่องรางได้แค่ครั้งละอันเนาะนะครับ คนละอันเท่านั้น ถ้าเกิดจะได้อันใหม่ก็ต้องทิ้งอันเก่า มันจะบอกว่าเนี่ย cancel mammal ward mammal นี่เป็นเหมือนสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเนาะ ถ้าเกิดเรามีตัวนี้นะครับ เครื่องรางห้อยเครื่องรางไว้ ปั๊บ ใครศัตรูเนี่ยที่เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเนี่ย อย่างเช่นหมีเงี้ย โจมตีเราไม่ได้เลยนะ โจมตีเราไม่ได้เลยนะครับ เนี่ยมันก็จะมี item ถ้าอย่างเงี้ย item ตัวเนี้ยจะบอกว่า เนี่ย Reptile Reptile ตัวอะไรแล้วนะ เดี๋ยวผมนึกก่อนแป๊บหนึ่ง สัตว์เลื้อยคลานจำได้ละนะครับ สัตว์เลื้อยคลานทำอะไรเราไม่ได้ อ่า นี่ แล้วมีอะไรอีก ก็จะมีเยอะแยะมากมายนะครับ ก็เล่นสู้ๆกันไป ที่เดี๋ยวเมื่อกี้ที่เด็ดอยู่ตรงนี้คือปืน แน่ นะครับ ปืนเนี่ยยิงสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ที่จะกัดเราที่สี่ครั้งนะ ก็คือใช้สี่ครั้งแล้วก็จะหมดไปนะครับ ถ้าเรามีปืน เราก็ต้องเลือกว่าเราจะทิ้งตัวมาเชนเต้หรือปืนนะครับ อ่า เลือกเอา เพราะมีปืนปุ๊บ นี่ มีอะไรอีก ก็จะประมาณนี้นะครับ เกมนี้ก็จะเล่นสู้ๆกันไปประมาณนี้แหละ อ่า เนี่ยมีดป้องกันสัตว์น้ำ นี่ อันนี้บอร์ด บอร์ด ป้องกันฉลามกัดสองครั้ง อ่า ถ้าเราติดนี่ก็ต้องทิ้งอันนี้ไปนะครับ โอเค อันนี้เป็นการเล่นแบบสองคนนะครับ ก็สู้ๆกันไปเงี้ยนะ ใครตายก่อนก็แพ้ แค่นี้เอง อ่า ต่อไปผมจะเล่นแบบ อ่า solo mode นะครับ เดี๋ยว solo mode เล่นยังไง ทำให้ดูนะ เดี๋ยวผมขอจัดไพ่ก่อนแป๊บนึงสักครู่ อ่า นะครับ หลังจากที่ผมสับไพ่เรียบร้อยแล้ว solo mode เราเล่นคนเดียวเนาะ นะครับ ถ้าโหมด hard น่ะ โหมด hard นะครับ โหมด hard เนี่ยเราจะต้องจั่วสองใบ วางไว้ ปึ๊บปึ๊บ นะครับ แล้วเราก็โหมด hard สองใบ โหมด medium medium สามใบ โหมด easy easy สี่ใบ นะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นโหมด medium แล้วกันนะครับ ผมเล่นโหมด medium อืม สับไปก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เรียบร้อย โหมด medium เราก็จะเลือกไพ่มาสามใบนะครับ โอ้ย โทษที อ่า ดีกว่า เลือกไพ่มาสามใบ เราก็วางนะครับ เราก็จะเล่นไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะสามารถ อ่า เรียกว่าอะไรนะ ผ่านไปได้ทั้งหมดกี่ turn ก่อนที่เราจะตายนะครับ หรือจะสามารถเอาชนะ อ่า โหมด medium ได้จนถึงหมดไพ่ใบสุดท้ายก็ได้ โอเค อ่า ผมก็มาวางสามใบนะครับ อันนี้เริ่มเล่นเลยนะ ผมก็เลือกสักอันหนึ่ง ฟึ๊บ เอ้า ได้พยาบาล โอเค ผมก็เก็บไว้ และที่เหลือก็ทิ้งครับ แหม อ่ะ จั่วใหม่สามใบ อันไหนดี ดีกว่า ปึ๊บ เอ้า ปิรันย่า ปิรันย่ากัดขาข้าง ข้างนี้ครับ ข้างซ้าย ไปปุ๊บ เธอที่สองแล้วนะ เธอที่สามครับ ปึ๊บ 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 อืม อันนี้แล้วกัน ฟึบ กัดตัว โอ้ย เลือกต่อครับ ฟึบ ฟึบ เล่นเอามัน อ่า ได้แล้วข้างล่าง กันแมลงกัด นี่ครับ ติดห้อยคอไว้เลย ฟับ เหลือเก็บ โชคดีจริงๆนะ ได้เครื่องราง ช่วงต้นเกมเนี่ย นะครับ อันนี้เล่นก็ขำๆเนาะ ซีเรียสมาก อ้าว ปริญญา อ้าว โดนกัดอีกข้างไปแล้ว โอ้ย แย่จัง นะครับ อืม เอาละสิ นี่ก็แล้วกัน ไว้ตรงกลางดีกว่า อ่า รักษา เรามีนี้แล้วใช่ไหม เก็บไว้ ถ้าเราเก็บนี่ เราเก็บสองอันไม่ได้นะ เราต้องใช้อันหนึ่งใช่ไหมครับ ผมก็จะรักษา อ่า นี่ละกัน ผมรักษาแขน นะครับ แขนกับขา เพราะมันรักษาได้สองหน่วยนะ อ่า โอเค ปุ๊บ รอด นะครับ เอา เอาละสิ มาหนึ่งในสามของเกมแล้วหรือเปล่า ของกอง <laughs> เอาอุ้ย กะขาข้างเดิม แหม ฉลาม ปึ๊บ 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 อืม กัดตัวไม่ได้ครับ โดนกัดไปแล้ว ปลอดภัย ทำอะไรเราไม่ได้ ฮ่าฮ่า ปึ๊บ ปั๊บ กัดตัวเหมือนกัน อ่า เอา ป้องกันแมลงกัดด้วย โอ้โห ปลอดภัย อ้าว มีลุ้น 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 แหม เก่งจริงๆเรา โชคดี ฟึบ อ้าว กัดตัวกัดแขน อ้าว เป็นแมลงครับ กัดไม่ได้ อ่า ต่อ ลุยต่อ ลุยต่อ ปึ๊บ ปึ๊บ ชุบ อ้าว ซ้ำนะครับ ตัดสินใจต้องเลือกเอาว่าเอาอะไร เอาอันนี้แล้วกันเนาะ นี่เก็บไว้ ทิ้ง อ่า โอเคครับ โอ้ เราจะลุยบุกป่าฝ่าดงได้หมดแล้วนะครับ จระเข้กัดขา อ้าว กัดแขน เอาละครับ ผมเหลือแค่แขนกับขาข้างนี้นะ จะหมดแล้ว ผมจะควรจะต้องได้พลัง หาแขนซ้ำครับ มันต้องได้พลังขึ้นมาตอนนี้ ไม่งั้นผมไม่รอดแน่นอน โอเค ฟึบ เอา เอาแล้ว เอาแล้ว เอา ผมไม่เจอแต่ฉลามเนี่ย เจอแต่สัตว์น้ำนั่นเลย สัตว์บกไปไหนวะเนี่ย อืม แมลง แมลง ปิรันย่า แขนข้างเดิมครับ ทำอะไรเราไม่ได้ ฮ่าฮ่า วันนี้ผมเหลือขาข้างเดียวนะ กองไพ่เนี่ยก็ใกล้จะหมดละ ดูซิว่าผมจะสามารถเอาชีวิตรอดไปจนถึงอันสุดท้ายได้ไหม อ่า รักษาครับ รักษาหนึ่งแผล อ่า ถ้าอย่างนี้นะ ผมรักษาอะไรเมื่อกี้ทำได้ว่าเราโดน เราโดนอันนี้ไปหลายรอบไปใช่ไหม แขนเนี่ย เหลือตัวนะ งั้นเก็บ ตัว ตัวออกหน่อยดีกว่านะ นะครับ รักษาตัวครับ ฟึบ โอเค จริงๆไอ้ตัวนี้ก็เนี่ย อันนี้ก็เป็นแบบเดียวกับแบบตัวอันนี้นะ เนี่ย เหมือนกันนะ รักษาได้ด้วยนะ แล้วก็รักษาพิษได้ด้วย แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันรักษาได้เฉพาะกบ ซึ่งกบมันมีแค่ตัวเดียวมั้งผมจำไม่ผิด ดังนั้น เดี๋ยวเก็บไว้รักษาตัวเราเองก่อนก็ได้ครับ นะ โอเค ต่อไป ปึ๊บ ใกล้จะหมดแล้ว ใกล้จะชนะแล้ว เอ้า ฟาบ โอ้ย ไม่ตัวอย่างงี้ เดี๋ยวกัดตัวอีกแล้ว อุตส่าห์รักษาตัวไปเมื่อกี้แหม เฮ้ย ไปเปิดทำไม อืม โทษที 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 เปิด บังเอิญแอบไปดู แอบไปเห็นพอดีเมื่อกี้ อันนี้แล้วกัน โชะกับตัว โอเคครับ ปลอดภัย โอ้ย จะหมดแล้ว จะหมดแล้ว ผมไม่ได้ ไม่เจอปืน ไม่เจออาวุธเลยนะเนี่ย หายไปไหนหมดไม่รู้ เอานี่ไง ได้ปืนมาแล้ว หนึ่งคันนะครับ กระสุนสี่นัด อ่า โอเค ปึ๊บ ฟับ เอ้า เมดิก สองวาต รักษาเลยครับ ตัวโดนไปเยอะก็รักษาตัวกับขาข้างนี้ พอจำได้ว่าขาข้างนี้โดนไปบ้างละ อ่า รอดครับ รอด รอด รอดแน่นอน เกมนี้จบแน่นอน ปึ๊บ ปึ๊บ เอาเว้ย ฟับ นี่อะไรเนี่ย ป้องกันสัตว์น้ำ จะไปป้องกันอะไรโดนสัตว์น้ำกัดไปตั้งกี่ตัวแล้วเนี่ย ไม่เอา ทิ้งไป อ้าว สามใบสุดท้าย สามใบสุดท้าย เอาแล้วนะครับ เอาแล้วนะครับ ผ่านอยู่แล้ว ยังไงก็ผ่าน โอ้โห ชนะแล้วครับ เกมนี้ ฟาบ แมลง เอ้า แมลงกัด โพะ มีหกเทิร์นใช่ไหม อ่ะ หมด ฟึบ เรียบร้อย จบเกมนะครับ ผมสามารถผ่านรับมีเดียมไปได้ เออ วันนี้โชคดี <laughs> บางทีเล่นไม่ชนะนะ นะครับ โอ้โห เพิ่งจะได้ปืน ถือว่าจั่วได้ดีมากเลยนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นการเล่นแบบโหมดมีเดียม ถ้าเล่น hard ก็จะยากขึ้นไปหน่อยนะครับ เล่น easy ก็จะมีสี่ใบนะครับ โอเค นะครับ ก็เกมนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe พร้อมกับปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือน คุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เกมใหม่ๆนะครับ สำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ